โดยในช่วงนี้นะคะเราจะพาไปติดตามรายงานพิเศษกันค่ะ จากที่ทาง Daily News TV นั้นได้มีการนำเสนอนะคะเรื่องของร้านค้าออนไลน์ที่ขายอุปกรณ์ดัดฟัน ซึ่งผู้ซื้อเองค่ะสามารถที่จะดัดฟันเองได้ โดยไม่ต้องพบทันตแพทย์ เรื่องนี้ทำให้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างมีความเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าการซื้ออุปกรณ์มาดัดฟันเองอาจจะส่งผลอันตรายในช่องปาก แล้วก็อาจจะทำให้เป็นมะเร็งได้ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
อุปกรณ์ดัดฟันราคาถูกที่สามารถซื้อไปทำเองที่บ้านได้ ซึ่งมีขายกันอย่างโจ่งแจ้งในโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเช่นร้านค้าออนไลน์ใน Facebook โดยโฆษณาว่ามีราคาถูก สะดวก ผู้ซื้อสามารถทำเองได้ แต่อาจแฝงภัยร้ายอยู่ ทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศ โฆษกสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้ร้องเรียนมายังแพทยสภาเป็นจำนวนมากจึงอยากเตือนประชาชนว่าขั้นตอนในการดัดฟันอย่างถูกต้องมีหลายขั้นตอน หากซื้อของที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือได้รับคำแนะนำจากผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญ อาจทำให้ฟันเกิดการบิดเบี้ยว ไม่ได้รูป รูปหน้าอาจเกิดการเสียทรง และที่สำคัญ หากใช้เหล็กหรือกาวที่ไม่ได้มาตรฐาน จะทำให้เกิดมะเร็งในช่องปากได้
เราไม่รู้จริงๆว่าลวดที่ข้างนอกเขาเอามาเนี่ยมันเป็นลวดที่ได้มาตรฐานหรือเปล่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์มันอยู่ในร่างกาย นะครับ มันต้องผ่านการตรวจสอบการทดลองจนแน่ รู้ทราบได้แน่ชัดว่าอุปกรณ์ที่เอามาทำไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ใช่ไหมฮะ ผมเคยได้ข่าวว่ามีบางรายไปเอาลวดตากผ้า ซึ่งมันมีส่วนผสมของตะกั่ว ก็เท่ากับว่าเราอมอุปกรณ์ที่มีสาร ที่มีตะกั่วเป็นส่วนผสมอยู่ในปากตลอดเวลา
ด้านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคกล่าวว่า การขายลวดดัดฟันดังกล่าวผิดกฎหมาย พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี 2552 ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกตรวจจับสถานที่จำหน่ายลวดดัดฟันไม่ได้มาตรฐานทั่วกรุงเทพ ตั้งแต่ปี 2553 ถึงปี 2555 รวมทั้งสิ้น 23 คดี จึงอยากเตือนประชาชนให้พบทันตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญดีกว่าการซื้อมาทำเอง
ครับเรื่อง ลวดดัดฟันเนี่ยนะฮะ ผู้ที่มาจำหน่ายนั่นนะฮะ มีประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคลงที่ 31 กรกฎาคม 2552 เนี่ยนะฮะประกาศให้ลวดดัดฟันนั้นนะครับเป็นสินค้าที่ต้องห้ามนะครับเป็นสินค้าต้องห้ามจำหน่าย มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนนะครับและปรับ ไม่เกิน 50,000 บาทครับ
ทั้งนี้ลวดดัดฟันแฟชั่นที่ไม่ได้มาตรฐานนั้น เป็นสินค้าที่พบสารปนเปื้อน ทั้งสารตะกั่ว สารหนู และสารอื่น ๆ ที่เป็นอันตราย หากนำมาดัดฟันแฟชั่นโดยไม่ถูกวิธี อาจติดเชื้อโรคได้ ผู้บริโภคเองควรตรวจสอบสินค้าก่อนซื้อว่าได้มาตรฐานหรือไม่ ถึงแม้สินค้าจะมีราคาถูก สีสันสวยงาม มีวิธีการทำสะดวกและหาซื้อได้ง่าย แต่ก็อาจส่งผลอันตรายถึงชีวิตได้ กิตติกุลธรรมโยธินถ่ายภาพ เนื้อแพรพงสุวรรณ เดลินิวส์ทีวี รายงาน